สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัทยาพรกระวง
ดิฉันนางสาวรัชกาญ โพนหินกอง
พวกเราอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยค่ะ พยัญชนะไทยคืออักษรหรือตัวหนังสือสำหรับภาษาอื่น นิยามรวมไปถึงรูปร่างลักษณะ
พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ได้แก่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ นี่ก็คือรูปของพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ รูปแต่มีเพียง ยี่สิบเอ็ด เสียงเท่านั้น
เนื่องจากพยัญชนะไทยมีเสียงซ้ำกันถึง สิบสอง เสียง
เสียงซ้ำกัน สิบสอง เสียง ได้แก่ เสียงคอควายอยู่ในรูป ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง เสียงชอช้างอยู่ในรูป ชอช้าง ชอกระเชอ ฉอฉิ่ง เสียงซอโซ่อยู่ในรูป ซอโซ่ สอเสือ ศอศาลา สบฤษี เสียงดอเด็กอยู่ในรูป ดอเด็ก ดอชฎา เสียงตอเต่าอยู่ในรูป ตอปันตัก ตอเต่า เสียงทอทหารอยู่ในรูป ทอทหาร ธอธง ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอสัณฐาน เสียงนอหนูอยู่ในรูป นอหนู นอเณร
พอพานอยู่ในรูป พอพาน ภอสำเภา ผอผึ้ง ฟอฟัน อยู่ในรูป ฟอฟัน ฝอฝา ยอยักษ์ อยู่ในรูป ยอผู้หญิง ยอยักษ์ ลอลิง อยู่ในรูป ลอลิง ลอจุฬา ฮอนกฮูก อยู่ในรูป หอหีบ ฮอนกฮูก
และนี่ก็คือเสียงที่ซ้ำกันของพยัญชนะไทยถึง สิบสอง เสียง เสียงพยัญชนะในภาษาไทย เสียงพยัญชนะในภาษาไทย พยัญชนะในภาษาไทยมี สี่สิบสี่ ตัว แต่ละตัวตั้งชื่อไว้ต่างกัน เพื่อให้จำได้ง่าย ไม่เข้าใจสับสน เพราะถ้าออกเสียงพยัญชนะอย่างเดียว ไม่เรียกชื่อพยัญชนะอาจทำให้ไขว้เขว พยัญชนะไทยออกเสียงซ้ำกันได้หลายตัว แต่มีเพียงเสียงสูงเสียงต่ำเท่านั้นเอง
สำหรับวันนี้พวกเราสองคน
ก็ขอจบการให้ความรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ